วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการวางตำแหน่งออฟฟิศนะครับและทีมงานให้เหมาะสมนั่นเองนะครับพื้นฐานตามหลักวิชาฮวงจุ้ยทำอย่างไรมาติดตามกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่กำลังวางผังออฟฟิศใหม่นะครับหรือเป็นเจ้าของกิจการกำลังจัดวางออฟฟิศนะครับอาจจะมีคำสงสัยขึ้นมาบ้างว่าเอ๊ะเราควรจะจัดให้ทีมต่างๆนั่งกันยังไงนะครับมี basic มีพื้นฐานอย่างไรในการจัดฮวงจุ้ยนะครับก็วันนี้จะมาแนะนำอย่างนี้ละกันนะฮะสำหรับการวางออฟฟิศ basic พื้นฐานในการจัดให้ทีมต่างๆของบริษัทของเราเนี่ยนั่งเนี่ยนะครับหลักการมีอยู่ง่ายๆแค่ข้อสองข้อเท่านั้นเองนะครับข้อแรกก็คือว่าลองพิจารณาดูนะว่าทีมเหล่านี้นะครับต้องการสมาธิหรือต้องการจินตนาการนะครับเราจะแยกออกเป็นแค่นี้เลยง่ายๆนะครับเช่น ทีมเซลล์เนี่ยเป็นทีมที่ต้องการจินตนาการ ทีมกราฟิกเป็นทีมที่ต้องการสมาธิจริงไหมฮะทีม เอช อาร์ ต้องการสมาธิอ่าหรือถ้าเป็น เอช อาร์ ที่อยู่ฝ่ายกิจกรรมออกแบบสันทนาการออกแบบ training ก็อาจจะต้องการจินตนาการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้แยกเป็นทีมทีมแบบนั้นก็ได้นะครับเราสามารถแยกเป็นลักษณะของงานได้จะดีกว่านั่นเองนะฮะโดยทีมที่ต้องการจินตนาการเนี่ยนะครับเช่นเซลล์เช่น Marketing เช่น เอช อาร์ ทีมที่ต้องการใช้การทำคอนเทนต์การทำสันทนาการต่างๆนะครับหรือแม้แต่ทีมอื่นๆในอนาคตที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาใหม่ถ้าต้องการจินตนาการกลุ่มนี้นะครับควรจะต้องเห็นที่กว้างและสว่างเช่นอยู่ติดกระจกก็เลยก็ดีเนาะเห็นพื้นที่ภายนอกอาคารได้หรือถ้าอยู่ภายในอาคารก็คือให้เขามองเห็นที่กว้างๆด้านหลังเนี่ยให้มันแคบๆด้านหน้ากว้างๆแบบนี้แล้วก็อยู่ในที่ที่สว่างนะครับจะดีเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะส่วนทีมที่ต้องการความสมาธิความสงบนั่นเองนะครับอาจจะยกตัวอย่างได้แก่ graphic design ทีมโปรแกรมเมอร์ทีม ไอ ที นะครับทีมบัญชีนะครับและทีมอื่นๆที่ต้องโฟกัสภายในเป็นต้นเหล่านี้ทีม training นะครับหรือ เอช อาร์ ก็ตามที่อยู่ในทีมดูแลจัดการภายในกลุ่มนี้ต้องการสมาธิความสงบเราก็ควรจะจัดให้เขาอยู่ในที่ที่แคบนะครับหรือทึบตันก็ได้ยกตัวอย่างเช่นหันหน้าเข้ากำแพงหรือหันหน้าชนกันนะแบบมีฉากกั้นจะได้มีสมาธิดีนะฮะหรืออย่าให้ไปเห็นกับกระจกนั่นเองนะหันหลังให้กระจกเป็นต้นแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อให้เขาได้เห็นพื้นที่ภายในมากขึ้นให้เขารู้สึกสงบได้รับกรอบเข้ามา นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการวางพื้นฐานเบสิกเลยนะครับสำหรับการวางทีมต่างๆแผนกต่างๆจัดวางอย่างนี้นั่นเองนะครับซึ่งท่านก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับทีมต่างๆเหล่านี้ได้เลยหรือแผนกต่างๆเหล่านี้ตามแต่การทำของแต่ละคนนะครับทำแค่นี้ก็จะช่วยให้แต่ละคนนั้นมีสมาธิมีความง่ายมากขึ้นทำงานได้ถูกทางถูกใจของพนักงานแต่ละคนได้ก็สร้าง productivity สร้างผลงานได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานนะครับอย่างไรก็ฝากติดตาม อี พี ต่อๆไปด้วยนั่นเองนะครับขอบคุณครับ